เอ้ยอย่าป่าพ่อ
เฮ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้ว มาสองตัวเลย พ่อหนีก่อน เฮ้ยมันไม่อย่าทำพ่อเหรอเฮ้ยโตเต้อย่าทำพ่อไม่เอา พี่นี่อย่ามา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 เอ้ยอย่าป่าพ่อ
เฮ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้ว มาสองตัวเลย พ่อหนีก่อน เฮ้ยมันไม่อย่าทำพ่อเหรอเอ้ยโซเต้อย่าทำพ่อไม่เอา พี่นี่อย่ามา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 
เอ้ยอย่าป่าพ่อ
เฮ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้ว มาสองตัวเลย พ่อหนีก่อน เฮ้ยมันไม่อย่าทำพ่อเหรอเอ้ยโซเต้อย่าทำพ่อไม่เอา